สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้นาจะพาเพื่อนๆมาหาดูเห็ดหูหนูนะคะ นี่ค่ะ มาถึงป่าแล้วนะคะ ดูสิว่าจะได้เยอะบ่ค่ะมาลุ้นมาหมานกันนาด้วยค่ะ มาถึงก็เจอเลยค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะ โอ้เขาก็แอบออกอยู่นะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ยังน้อยอยู่นะคะ น้อยก็ต้องเอาค่ะ เพราะว่ามันใกล้นี่แล้วค่ะ ถ้าฝนไม่ตกเขาก็จะไม่โตนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้เสียดาย อีกสักหน่อยก็น่าจะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่โอ้เนาะบังแดด กำลังกินเลยค่ะ ดอกขนาดนี้ ต้นค่ะเพื่อนๆ โอ้ นี่ค่ะ แต่ไม่ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เหมาะจังเลยค่ะนี่ เลือกเอาเนาะค่ะ อันไหนเก็บได้ก็เก็บอันไหนเก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บไว้แบ่งพันต่อค่ะ เห็นไหมคะ กำลังเงียบๆเงียบๆเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตรงไหนเนี่ย นี่ค่ะ กำลัง อินออกเป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนน่าจะเจออยู่นะคะเพราะที่เก่าที่นาเคยเจออยู่ค่ะ เดี๋ยว กำลัง ไปค่ะ เสาะต่อ ค่ะมันจะออกเติมกิ่งไม้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะออกอย่างนี้นะคะ นี่ถ้าเขาโตนะคะ มีแรงกินเลยค่ะนี่ มันกำลังติมิตมิอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เขาตายก็ตายนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ กำลังเป็นจี เป็นจีก็มีเป็นตุ่มก็มีค่ะ ได้สักแกงก็ดีนะคะ นี่ค่ะ กำลังเป็นนี่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เอาค่ะ เล็ก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มันยังน้อยอ่ะ ไม่เอานะคะแบบนี้ โอ้ย ทำไมยังน้อยเนาะ นู่นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย มาสาย แห้งหมดเลย เจอนู่นดอกนี่ดอกอะค่ะ จะพอแล้วนะคะ พอแล้ว เหมาะ ถ้าหาก็ยังได้เจออีกนะคะ เนาะ อันเนี้ยกิ่งงามตามกิ่งไม้ที่มันหักๆ ลงมานะคะ นางแหงนลงไปบน ขึ้นไปบนนะคะ ต้นไม้น่ะ เห็นเยอะมากเลย แต่เราเอาเขาไม่ได้ค่ะ มันอยู่บนต้นไม้นะคะ โน่นนะคะเพื่อนๆ มันอยู่บนปลายไม้โน่นนะคะ เอาไม่ได้อ่ะ ทำไงเอาคะ เป็นพวงเลย โน่นค่ะ บนโน้นอีกดำๆ นู่นนะคะ ใช่เลยนะคะ โอ้โห สูงลิบเลยอ่ะ เอาไม่ได้ เสียดาย นี่ค่ะเพื่อนๆ กำลังตะแมะตะแมะเลยค่ะ โอ้ย สะท้อนแดดหน่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ผลงานได้อยู่นะคะนี่ <laughs> พอแกงแล้วค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวน่าจะเดินหาเดินกลับออกนะคะ โอ้ย มองเห็นไหมคะ กำลังจะออก จะออกค่ะเพื่อนๆ ดู <laughs> นี่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไม่ตัดออก โอ้ย ขาดไปเลย นี่ค่ะ โอ้ เนาะ กำลังจะออกค่ะ ก็ได้อยู่นะคะ นู่นค่ะ นู่น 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 เก็บหน่อย <laughs> กำลังจะออก จะออก โอ้ย ให้เก็บเยอะเนี่ย นี่ เห็นปะคะเพื่อนๆ โอ้ย มาท่านเมื่อสาย นี่ โอ้ย ไม่เห็น นี่ เห็นนะคะ งามงาม งามงามอย่างนี้เอาค่ะ โอ้ย เขากำลังเป็นจีค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ปล่อยไว้มันก็เสียค่ะ มันไม่เสียหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็จะแห้งไป มันก็ไม่นี่แล้วค่ะ พอ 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 เดี๋ยวตัดเอากระเทียมสักหน่อยค่ะ เอาไปให้พี่สาว งามดีค่ะ ข้างบนดอย นี่ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ นี่ค่ะ ได้อยู่นะคะ ครึ่งตะกร้าน้อยนี่ พอแกงนะคะ สองหม้อแกงได้แหละ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะ เดี๋ยวก็ถ้าเจออีกก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ เดินออกแล้วค่ะ แล้วก็จะเก็บกระเทียมตรงนั้นงามๆไปให้พี่สาวสักตะกร้าค่ะ แกสั่งอยู่ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า นี่ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ จบด้วยภาพฟาร์มฝรั่งนี่นะคะ บนดอยเลยนะคะนี่ บ๊ายบายจ้า นี่ค่ะ เพื่อนๆจะเดินออกแล้วนะคะ มาเจอตรงนี้อีกต้นนึง ยาวเลยค่ะ แต่ว่ามันยังเล็กเนาะ เอาได้เอาค่ะ อุ้ย หล่น โอ้ย เต็มมือ หล่นไปละ นี่ค่ะ กำลังกินเลยค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ อุ้ย นาก็ดึงหัก ดึงหัก ดึงหักออกเลย นู่นค่ะ สวยจังเลยอันนี้ หักเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สรุปอีกทีค่ะ นี่ค่ะ ออกจากป่าแล้วอะค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะนี่ ตอนแรกสรุปแล้วน้อยเอาค่ะ เดินเก็บออกมาเรื่อยๆก็ได้อีกเยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ